สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์แนวดราม่าระทึกขวัญสุดจิตตกเรื่องหนึ่งครับที่ต้องการตัวหนาๆเลยว่าสำหรับคนที่จิตใจไม่แข็งแรงนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เหมาะกับคุณด้วยประการทั้งปวงเพราะว่ามันจะทำให้คุณดิ่งชนิดที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียว สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Galveston เป็นเรื่องราวของมือปืนรับจ้างคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่ารอยซึ่งตัวของรอยในตอนนี้นั้นกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับปอดของเขาอย่างรุนแรงเมื่อเขาตรวจพบว่าปอดของเขามีความผิดปกติบางอย่างและอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแถมแฟนสาวของรอยก็ยังกลายเป็นเมียของเจ้านายอีกต่างหากเคราะห์ซ้ำกรรมซัดรอยอย่างต่อเนื่องเมื่อวันหนึ่งเจ้านายของรอยได้สั่งให้เขาไปจัดการกับใครบางคนโดยที่มีเงื่อนไขกับเขาว่าห้ามให้รอยใช้ปืนกับเหยื่อโดยเด็ดขาดไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้คนอื่นรู้ตัวได้ และเมื่อถึงวันเวลาทำงานจริงรอยได้ลักลอบเข้าไปยังบ้านเป้าหมายได้สำเร็จแต่มันกลับกลายเป็นว่านี่คือการจัดฉากเพื่อฆ่าปิดปากตัวของรอยแต่โชคยังดีที่รอยสามารถต่อสู้ดิ้นรนและเอาชีวิตรอดออกมาได้และได้ช่วยหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกพวกมันจับตัวเอาไว้ออกมาแล้วหนีไปด้วยกันกับเขา หลังจากที่ทั้งสองคนได้คุยกันทำให้รอยได้รับรู้ว่าหญิงสาวคนที่เขาพาตัวมานั้นเธอมีชื่อว่าร็อกกี้และเธอถูกพวกมันหลอกให้มาขายบริการอยู่ที่นั่นทั้งสองคนได้ขับรถไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายเพราะทางเดียวที่จะทำให้พวกเขารอดจากการตามล่าไปได้ก็คือต้องหนีห่างออกจากเมืองให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ในระหว่างทางร็อกกี้ได้ขอร้องให้รอยจอดแวะยังสถานที่แห่งหนึ่งโดยที่ตัวของร็อกกี้ได้ขอตัวเข้าไปภายในบ้านหลังนั้นก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัดพร้อมกับร็อกกี้ที่กำลังวิ่งกลับออกมากับเงินและถุงเสื้อผ้าที่ถืออยู่ในมือแต่ร็อกกี้นั้นไม่ได้กลับออกมาเพียงคนเดียวเธอยังได้พาเด็กสาวตัวเล็กคนหนึ่งหนีออกมาด้วยและได้บอกกับรอยในภายหลังว่าเด็กคนนี้นั้นคือน้องสาวแท้ๆของเธอที่มีชื่อว่าทิฟฟานี่และบ้านที่พวกเขาเพิ่งจะแวะเข้าไปนั้นมันคือบ้านพ่อเลี้ยงใจร้ายของเธอร็อกกี้ไม่อยากต้องทิ้งน้องสาวของตัวเองให้อยู่กับพ่อแบบนั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้รอยไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะในตอนนี้คนที่ตามล่าตัวของเขานั้นมันต้องการจะฆ่าเขาให้ตายซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้ตัวของร็อกซี่และรวมไปถึงน้องสาวของเธอต้องมาตกอยู่ในอันตรายด้วย แต่ถึงอย่างนั้นแล้วรอยก็ทำใจทิ้งร็อกซี่กับน้องสาวของเธอไปได้ไม่ลงเขาจึงได้พาทั้งคู่มาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งวันเวลาได้ผ่านไปวันแล้ววันเล่าพวกเขาก็ยังคงเดินทางกันต่อไปและแวะพักตามโรงแรมต่างๆข้างทางมาเรื่อยๆจนทำให้รอยเริ่มมีความรู้สึกผูกพันกับร็อกกี้และทิฟฟานี่มากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ในขณะที่รอยกำลังนั่งกินอาหารเช้าอยู่ในร้านอาหารเขาได้หยิบหนังสือพิมพ์บนโต๊ะขึ้นมาอ่านและมันก็ทำให้เขาได้เห็นข่าวที่ร็อกกี้ไปยิงพ่อเลี้ยงของเธอภายในบ้านซึ่งนั่นก็ทำให้รอยรู้ได้ทันทีเลยว่าในตอนนี้นั้นนอกจากที่เขาจะต้องหนีให้รอดจากการตามล่าตัวแล้วแล้วนี่ยังต้องมาคอยหนีตำรวจเพิ่มขึ้นอีกจึงทำให้รอยได้ตัดสินใจเก็บข้าวของของเขาทั้งหมดและขับรถหนีออกไปเพียงคนเดียว โดยที่ทิ้งสองพี่น้องอย่างร็อกกี้และทิฟฟานี่ให้ต้องเผชิญโชคชะตาตามลำพัง และการจากไปในครั้งนี้ของรอยก็ทำให้ร็อกกี้นั้นที่ไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่แดงเดียวในตอนนี้ ต้องฝืนใจของตัวเองกลับไปทำงานขายบริการแบบเดิมเหมือนที่เธอเคยทำเพื่อหาเงินมาเลี้ยงน้องสาวของเธอรวมไปถึงจ่ายค่าห้อง โดยที่ร็อกกี้ได้ฝากทิฟฟานี่เอาไว้กับเจ้าของโรงแรม แล้วออกไปกับชายแปลกหน้าที่เธอก็ไม่รู้จัก เพื่อไปหลับนอนกับเขาแลกกับเงิน ภาพจึงตัดกลับมาที่รอยที่กำลังขับรถไปกินเหล้าไป เขาได้ตัดสินใจแวะกลับไปหาคนรักเก่าที่เคยคบกันเมื่อนานมากแล้ว เพื่อที่เขานั้นจะได้บอกลาเธอเป็นครั้งสุดท้าย แต่เธอก็ไม่ได้สนใจใยดีเขาเลยแม้แต่น้อย เพราะในช่วงเวลาที่ทั้งสองคนคบกัน รอยนั้นเป็นผู้ชายที่ไม่เอาไหน ที่วันๆเอาแต่กินเหล้าและเล่นการพนันไม่ยอมหยุด จนทำให้เธอต้องอืมระอาและทิ้งเขาไปในที่สุด ซึ่งนั่นก็ทำให้รอยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก กับสิ่งที่เขาเคยทำกับผู้หญิงคนนี้ รอยจึงได้บอกกับเธอว่า ตอนนี้ฉันกำลังจะตาย ฉันแค่อยากจะมาคุยกับเธออีกสักครั้ง และถึงแม้ว่ารอยจะพูดแบบนั้นออกไป แฟนเก่าของเขาก็ไม่ยอมรับฟัง และไล่รอยให้ไปให้พ้น ด้วยความรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งแย่ๆที่เคยทำมา จึงทำให้รอยตัดสินใจขับรถกลับไปหาร็อกกี้ที่โรงแรม แต่เมื่อรอยกลับมาถึงที่นั่น เขากลับไม่พบตัวของร็อกกี้อยู่ภายในห้อง เขาจึงได้เดินไปถามหาเธอกับเจ้าของโรงแรม และนั่นก็ทำให้เจ้าของโรงแรม พูดจาแดกดันใส่รอย ในเรื่องที่เขาเป็นผู้ชายที่ไม่มีความรับผิดชอบ รอยหนีเอาตัวรอดไปคนเดียว และทิ้งร็อกกี้กับน้องสาวเอาไว้ที่นี่ จนทำให้ร็อกกี้นั้นต้องนอนกับคนแปลกหน้าเพื่อหาเงิน และในวันเดียวกันนั่นเอง รอยได้รับคำเชื้อเชิญ จากวัยรุ่นคนหนึ่งที่พักอยู่ในโรงแรมเดียวกันกับเขา ให้รอยมาเป็นคนขับรถในการปล้นที่เขากำลังจะทำในไม่ช้า โดยเสนอค่าแรงให้กับรอยเป็นจำนวนเงินถึง สองหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยได้พยายามตามตื้อรอยมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่รอยก็ปฏิเสธไป แต่ครั้งนี้หนุ่มวัยรุ่นได้บอกกับรอยว่าเขาได้เห็นข่าวบนหนังสือพิมพ์แล้ว และก็รู้ด้วยว่าคนที่อยู่ในข่าวนั้นก็คือรอยกับร็อกกี้ รอยที่รู้สึกได้ว่ามีคนที่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาแล้ว จึงทำให้เขาไม่มีทางเลือก และยอมตกลงที่จะร่วมแผนการด้วย ซึ่งในคืนวันเดียวกันนั้น เป็นวันที่รอยได้นัดกับหนุ่มวัยรุ่นเอาไว้ ว่าจะมาสำรวจดูสถานที่ในการปล้น แต่เมื่อทั้งคู่เดินเข้ามาภายในตรอกซอยเล็กๆได้ไม่นาน รอยก็ได้ล็อกคอหนุ่มวัยรุ่นคนนั้น จากนั้นก็หักคอเขาจนตาย เพื่อฆ่าปิดปากเขา จากนั้นก็นำศพของเขาไปทิ้ง และกลับมานอนที่โรงแรมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นานร็อกกี้ก็ได้กลับมาที่โรงแรม จึงทำให้รอยที่นอนรอเธออยู่แล้ว เริ่มต่อว่าเธออย่างรุนแรง เรื่องที่ร็อกกี้นั้นกลับไปทำงานบริการตามเดิม แต่ยังไม่ทันที่รอยจะได้พูดอะไรไปมากกว่านี้ อาการป่วยของเขาก็กำเริบขึ้นมาอีกครั้ง และครั้งนี้มันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้รอยถึงกับทรุดตัวลงไปที่พื้น ร็อกกี้ที่เห็นรอยเจ็บเจียนตายแบบนั้น แต่เขาก็ยังย้อนกลับมาเพื่อที่จะปกป้องชีวิตของเธอ จึงทำให้ร็อกกี้เริ่มเปิดใจที่จะเล่าความลับบางอย่างให้กับตัวรอยฟัง เธอได้บอกกับรอยทั้งน้ำตาว่าเมื่อสี่ปีที่แล้ว วันนั้นเป็นวันที่แม่ของเธอไม่อยู่บ้าน จึงทำให้เธอนั้นต้องอยู่อาศัยกับพ่อเลี้ยงขี้เมาตามลำพัง ก่อนที่เขาจะได้เข้ามานั่งดื่มเหล้าภายในห้องนอนของเธอ แล้วย่ำยีเธอซ้ำแล้วซ้ำอีก จนในที่สุดเธอก็ตั้งท้อง และเมื่อล็อกกี้คลอดลูกออกมาแล้ว เธอจึงได้รีบหนีออกไปจากที่นั่น และทิ้งลูกของเธอไว้ ซึ่งบ้านหลังนั้นก็คือบ้านพ่อเลี้ยงของเธอ และทิฟฟานี่ก็คือลูกสาวของล็อกกี้นั่นเอง จากนั้นล็อกกี้ก็ได้บอกกับรอยว่า คุณอย่าทิ้งพวกเราไปไหนอีกนะ รอยจึงได้ตอบกลับไปว่า ยังไงก็ไม่ทิ้งแน่นอน ในเช้าวันต่อมารอยได้ติดต่อกลับไปหาเจ้านายที่พยายามฆ่าเขา และบอกกับเจ้านายว่า เขามีหลักฐานทุกอย่างที่จะต้องทำให้เจ้านายต้องติดคุกไปตลอดชีวิต หากไม่ต้องการให้เรื่องนี้ถึงตำรวจ รอยต้องการเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และเป็นข้อเสนอที่ห้ามต่อรอง เพราะนอกจากฉันจะส่งเอกสารตัวจริงไปให้ตำรวจแล้ว ฉันยังจะส่งสำเนาเอกสารทั้งหมดไปให้กับพวกนักข่าวอีกด้วย รับรองว่าเจ้านายจะต้องดังเป็นพลุแตก ถ้าไม่ถูกตำรวจจับก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปทั้งชีวิต จากนั้นรอยก็วางสายไป ในคืนวันเดียวกันนั้นเอง รอยได้ออกไปเที่ยวที่บาร์กับร็อกกี้อย่างมีความสุข เพราะพวกเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน โดยอาศัยเงินที่ได้มาจากการแบล็กเมล์เจ้านายเก่าของรอย แต่ในขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินทางกลับ ได้มีกลุ่มชายฉกรรจ์เข้ามาจับตัวพวกเขาเอาไว้ทั้งคู่ โดยที่ร็อกกี้นั้นถูกจับตัวแยกขึ้นรถตู้คนละคันกับรอย และพวกมันก็คือลูกน้องของเจ้านายเก่าของเขานั่นเอง พวกมันซ้อมรอยจนหมดสติ และจับเขามัดเอาไว้ที่เก้าอี้ แต่แฟนสาวของรอยที่ตอนนี้อยู่ในสถานะเมียของเจ้านาย ก็ได้มาช่วยแก้มัดเชือกให้เขา และบอกกับเขาว่าให้รีบหนีไปซะก่อนที่พวกมันจะกลับมา แต่ยังไม่ทันที่รอยจะได้เดินทางไปถึงทางออก เขาก็ต้องร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจอย่างถึงที่สุด เพราะภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้า ซึ่งมันก็คือภาพร่างที่ไร้วิญญาณของร็อกกี้ ที่ถูกกระทำย่ำยีและทรมานอย่างรุนแรง จนเธอนั้นขาดใจตาย รอยที่เห็นภาพแบบนั้นจึงทำให้เขาย้อนกลับไปที่โกดัง และลากสังขารอันบอบช้ำของตัวเอง เพื่อกลับไปแก้แค้น และพยายามตามหาตัวเจ้านายของเขา แต่รอยนั้นกลับไม่พบมันอยู่ภายในโรงงานแล้ว เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะหนี แต่ด้วยร่างกายที่บอบช้ำของรอย และสติสัมปชัญญะที่เลือนลาง จึงทำให้รอยเกิดอุบัติเหตุจนหมดสติไป และเมื่อเขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา รอยก็ได้พบว่าตัวของเขาเองนั้นกำลังนอนอยู่ในโรงพยาบาลของเรือนจำ จากนั้นทนายของเจ้านายก็ได้เดินเข้ามาบอกกับเขาว่าทิฟฟานี่และแฟนสาวของคุณ รวมไปถึงคนอื่นๆที่คุณรู้จัก ทุกคนจะปลอดภัย ถ้าคุณยอมติดคุกและรับโทษไปอย่างเงียบๆ และรอยก็ยอมรับมันเพื่อที่จะทำให้ทุกคนปลอดภัย เพราะเขารู้ดีว่าชีวิตของเขานั้นคงอยู่ได้อีกไม่นาน วันเวลาผ่านไปนานถึง ยี่สิบ ปีเต็ม รอยได้กลับมาสู่โลกภายนอกอีกครั้ง ด้วยสภาพที่แก่ชราและไร้เรี่ยวแรง โดยที่ในตอนนี้รอยได้ใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังอย่างสงบ จนกระทั่งภายในวันหนึ่งได้มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น และคนที่มาเคาะประตูบานนั้นก็คือทิฟฟานี่ที่อยู่ในวัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเธอได้จ้างวานนักสืบให้ออกตามหาที่อยู่ของรอยมานานหลายเดือนแล้ว จนในที่สุด เธอก็ได้พบกับรอยสักที ทั้งสองคนได้นั่งลงพูดคุยต่างๆ นานา ทั้งเรื่องราวในชีวิต และรวมไปถึงเรื่องราวในอดีตด้วย โดยที่ตัวของทิฟฟานี่เองนั้นเข้าใจมาตลอดเลยว่าร็อกกี้คือพี่สาวแท้ๆของเธอ รอยจึงได้บอกความจริงกับทิฟฟานี่ว่า จริง ๆ แล้วร็อกกี้คือแม่ตั้งหาก เป็นแม่ที่ยังสาวและสวย และก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งเธอไปไหน ซึ่งนั่นก็ทำให้ทิฟฟานี่ร้องไห้ออกมาปานจะขาดใจ ซึ่งในตอนนี้ได้มีพายุเฮอริเคนที่รุนแรงกำลังมุ่งตรงมาที่นี่ รอยจึงบอกให้ทิฟฟานี่นั้นรีบกลับบ้านไป เมื่อทิฟฟานี่จากไปแล้ว รอยก็ได้เดินไปที่ชายหาดตรงเข้าสู่พายุ เพียงลำพัง ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ จะพูดว่าเป็นหนังดราม่าก็ดูจะทำร้ายจิตใจกันเกินไป จะพูดว่าเป็นหนังระทึกขวัญมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นอีก มันเป็นส่วนผสมของความเจ็บปวด ความเศร้า ความ dark และอารมณ์หม่นๆของตัวละคร ที่ถูกถ่ายทอดออกมาให้คนดูได้รับชมอย่างยอดเยี่ยม ซึ่งผมเชื่อจริงๆเลยครับว่า ในโลกความเป็นจริงนั้น เหตุการณ์บางครั้งก็ไม่ได้จบลงด้วยความ happy ending เสมอไป ชีวิตของคนเรามันไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น มันมักจะมีอุปสรรคผ่านเข้ามาแทบจะตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละบุคคล ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่า ไม่คิดจะหยิบมันขึ้นมาดูอีกเป็นครั้งที่สอง แล้วถ้าถามผมว่าส่วนไหนในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ผมรับจะแทบไม่ไหว ผมจะตอบพวกคุณได้ทันทีเลยครับว่ามันคือช่วงท้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ แบบว่าคนทำดีไม่ได้ดี คนทำผิดไม่โดนลงโทษ เหตุการณ์ที่ทำท่าว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว กลับมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ฉากจบของภาพยนตร์เรื่องนี้เล่นเอาสิ่งที่คนดูมาตลอดระยะเวลา เก้าสิบ นาทีต้องฝันสลายสำหรับใครที่โลกสวย ผมไม่แนะนำให้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้เลยครับ ตัวหนังนั้นมีเรื่องราว และมีฉากที่ทำร้ายจิตใจมากมายพอสมควรเลย ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Galveston หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ